ทำวิจัยยังไงให้เสร็จง่ายๆนะครับ วิจัยไม่ใช่เรื่องยาก สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กรันพัฒน์ อินประเสริฐ เป็นอาจารย์สอนทางด้านวิจัย แล้วก็เป็นผู้อำนวยการสำนักวิจัยในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ผมมีประสบการณ์ในการทำวิจัยมาประมาณ 15 ปีนะครับ เป็นที่ปรึกษาให้กับนิสิตแล้วก็อาจารย์ที่ทำวิทยานิพนธ์แล้วก็งานวิจัยมานานนะครับ มีลูกศิษย์แล้วก็อาจารย์หลายคนสำเร็จไปแล้วหลายคนหลายรุ่น จากประสบการณ์ทั้ง 15 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมก็จะเห็นปัญหาของ คนที่ทำวิจัย ก็จะมักจะเหมือนๆกันนะครับ ก็คือเมื่อเรียนจบเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะต้องทำวิทยานิพนธ์หรือจะต้องทำงานวิจัยเนี่ยปัญหาใหญ่ๆก็คือจะไม่รู้ว่าทำวิจัยเรื่องอะไร 2 ไม่รู้ว่าขั้นตอนในการทำวิจัยมันมีกระบวนการอะไรบ้าง หัวข้อต่างๆ เขียนอย่างไร ค้นคว้าอย่างไร เขียนอ้างอิง เขียนบรรณานุกรมแบบไหน รูปแบบการเขียนการทำมันเป็นยังไง เขาจะไม่รู้เรื่องพวกนี้เลย เพราะฉะนั้นในคอร์สเนี้ยของผมเนี่ยจะแก้ปัญหาดังกล่าวเหล่านั้นทั้งหมด เหมือนผมเป็นพี่เลี้ยง เป็นเพื่อนเป็นพี่คอยดูแลนะครับ แนะนำสั่งสอนชี้แนะคุณตาม step ตั้งแต่การตั้งชื่อเรื่องนะครับ การเขียนหัวข้อต่างๆในงานวิจัยจนสุดท้ายเมื่อรายงานวิจัยคุณเสร็จสมบูรณ์ ก็จะมีการสอนการเขียนบทความวิจัยเพื่อนำไปเผยแพร่ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็จะอยู่ในคอร์สที่ผมสอนก็คือการทำวิจัย ให้เสร็จไวภายใน 4 เดือน เอาละครับ จากที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ ถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นคนที่มีปัญหาแบบนั้นนะครับ และต้องการที่จะมีพี่เลี้ยง หรือคนที่คอย แนะนำให้คุณทำวิจัยได้สำเร็จลุล่วงด้วยดี แล้วพบกันในคอร์สครับ สวัสดีครับ